กำหนดสินทรัพย์หลายชนิดอย่างไร แผงควบคุมที่ด้านบนของหน้าจอทำให้คุณสามารถสลับหน้าต่างการเทรดได้ เป็นค่าเริ่มต้นมีหนึ่งหน้าต่างที่เปิดสำหรับสินทรัพย์ที่สามารถทำกำไรได้มากที่สุด หากต้องการเพิ่มหน้าต่างการเทรดหลายอัน คลิกปุ่มบวก และเลือกสินทรัพย์ที่คุณต้องการดู ตอนนี้คุณสามารถสลับระหว่างสินทรัพย์ของคุณได้แล้ว หากต้องการให้แสดงหลายหน้าต่างพร้อมกัน เลือกหนึ่งใน layout ที่นำเสนอ หน้าต่างทั้งหมดสามารถสับเปลี่ยนกันได้ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปที่ขอบด้านบนของหน้าต่าง จนกว่าคุณจะเห็นไอคอนมือและลากหน้าต่างเข้าหากัน คุณสามารถปรับขนาดของหน้าต่างได้เช่นกัน เพียงแค่เลื่อนไปที่ขอบของหน้าต่าง และคุณสามารถเปลี่ยนขนาดแนวตั้งหรือแนวนอนได้ คุณสามารถขยายกราฟโดยการคลิกแท็บขยายกราฟใหญ่สุด หรือลบแท็บที่ไม่ต้องการ หากคุณเลือก layout ที่มีหน้าต่างเพิ่มมากกว่าที่คุณเปิด ช่วงว่างที่เหลือจะถูกเติมเต็มโดยอัตโนมัติ ด้วยสินทรัพย์ที่สามารถทำกำไรได้มากที่สุด ในเมนู Layout มีเครื่องหมายถูกที่บันทึกจำนวนของหน้าต่างสินทรัพย์ที่สามารถทำกำไรได้ ลบเครื่องหมายถูกและ Layout จะอัปเดตตามจำนวนแท็บที่เปิดโดยอัตโนมัติ ขอให้มีประสบการณ์การเทรดที่ยอดเยี่ยม